เนื้อเสียบไม้โคขุนบนยังคำ
เดี๋ยวข้าวเหนียวเขาเขาเขาตัวเขาเอาข้ามหน่อยเลย
ว่ายังอยู่ได้ปะ
เออ
โอ้
นั่นแล้วข้าวเหนียว
นี่แล้วแนวแสบแสบที่สุดนี่คือตรงนี้เลย
ตัวไหน
ย่างนี่ย่างเตาถ่านพร้อมแม่นบ่
แมน
โอ
ว่าเจ้ามักเฮ็ด้หยังตลด
อ๋อไม่ได้มัก
เจ้ามักหยัง
เขามักมาเรียบร้อยเลย
ได้มันมาอยู่ในถุงรสชาติอยู่หันเลย
เขาหมักมาเรียบร้อย เขามีหน้าที่ย่างอย่างเดียว
พอไม่ได้ปรุงแต่งหยังเลยได้
แต่ว่าคันให้ดีที่สุดเนี่ยที่เพิ่น
ใช้ข้าวปลาว่าจะเอาข้าวนะ
ที่ที่เพิ่นได้สนองแล้วนะ
ได้แล้ว
ยังไง
ย่างนี่พยายามย่างกับเตาถ่านนะ
มันก็ถุงจะบาทถุงร้อยกว่าบาทเลยนะร้อยเท่าไหร่
อย่าไปย่างกับเตาแก๊สเด้อ
ถุงเท่าไหร่บ่คือปลาถุง
คุณภาพมันสิ
ร้อยสี่สิบสี่บาท
ร้อยสี่สี่
เอาแบบง่ายๆที่สุดเลยคือย่างกับเตาถ่านนะ คันเขาอันอบเขาหยังนี่บ่แซ่บเด้
อืมแล้ว
คันเขาอบอบอบอันเป็นหม้ออบนี่ก็บ่แซ่บ
อืม
เนาะย่างคัน ดีที่สุดคือย่างกับเตาถ่านครับพี่น้องหรือเตาฟืนก็ได้เนาะคันบ่มีเตาถ่านก็เตาฟืน
เอาปลาเอายังยังอยู่
เตาแก๊สแล้วก็บ่แนะนำย่าง
หมดนี้อิ่มเลยข้าวแรง
จะต้องดังต้องดังไฟเด้อคือเพิ่นดังนี่เนี่ย นี่นี่นี่ดูหน้าคนดังดีกว่าเออคนดังนี่ โอ
อร่อยอ้ร่อยมาก
อืม
เยี่ยมเลย
อืม แซ่บอี
รสชาติกลมกล่อม
หอมเลย
อืม หอมเนาะ
เนื้อเสียบไม้โคคุณพลยังคำครับ
เพราะว่าถ้าย่างไฟเนี่ย
อืม
ใช้ได้แต่ว่าถ้า
ไปอบบ่บ่แซ่บแล้ว
อบไฟฟ้าบ่ได้บ่แซ่บ
นั่น
บ่ได้บ่แซ่บ
ต้องย่างไฟ
คือเขากินมื้อเช้าเนี่ยอบไฟฟ้า
อบไฟฟ้าบ่
บ่แซ่บ
อืม มันจะขิวเนาะ
บ่มันบ่มันไม่กินเลย
มันบ่มีกลิ่นออกมาอันนี้มันสิออกน้ำ
อืม
มันบอกกินหอม
เยิ้มๆมาพร้อมนี่
แม่นมันย่อยเด้มัน
เลยนะ
เออน้ำเยิ้มๆมันออกพร้อมเนี่ย
ย่อยลงเตา ย่อยลงถ่านเฮา
โอ้ แซ่บคัก เนื้อมันจะออกหวานๆพร้อมเนาะ
แม่น
อืม
คือเขามักใส่มะขามน้ำหมอฮะ
บ่จักเขาแล้ว
ก็ฮะ มันออกเปรี้ยวคือมะขาม
สูตรไปสูตรมัน
สูตรเขา พวกคุณพูดนะครับจากสกลนคร สหกรณ์เพิ่นผู้เดียว
มาแต่สกลบ่เนี่ย
สหกรณ์กรพ่อกลาง คนในคำสกลนคร ของ
ต้นฉบับมัน
ของแท้เลยเนี่ย
อ๋อ
มีจำหน่ายแล้วนะฮะที่อิ่มสุข อาหารสดแช่แข็งอันนี้บ่ได้ย่องเลยครับพี่น้องลองมาเบิ่งเลยครับ
แมน
แซ่บไปเลยครับ
ยกโป้ให้เลย
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเราชิมทุกตัว
ต้องทดสอบครับอะไรอะไรบ่แซ่บเฮาก็ว่า
ทดสอบ
เฮาเฮาก็บ่นำเสนอเนาะ
หัวมาขาย
เออบ่เอามาขาย ของเอามาขายเนี่ยเป็นของแท้ของดีนะ
โอ้นี่นี่ว่า
อืม
ว่ายังไง
สมอยอยู่เลยกินทุกมื้อแล้ว
แล้วก็มีอันห้อย
เออปากเลยทำ
ที่นี่
ไม้ประดับ
ม้อยเลย
นี่แหละกินแซ่บกว่ามันเนื้อนี่
ได้บั่น ห้อยย่อยลง
อ๋อ
แซ่บบ่
ในป่าบ้านหน้าร้านเฮา
แซ่บหลายจนว่าบ่ได้เนาะ
เออไม่ปากเลย
อ๋อโอเคครับพี่น้องครับ